บรรยากาศดีคักพี่น้อง
บรรยากาศเราเนาะค่ะเขา
เบ้อเผาป่าดังไฟควันกุ้มๆเสียคักเนาะ เนี่ยคักก็มันเย็น
เป็นนะ นี่เราทำจากมือ
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสาย มื้อนี้ Larnoy มาไฮมาผายพี่น้องเออมาเกี่ยวหญ้ามากับเมและกับบดิ้งแน่เลยมาถ่ายคลิปเพื่อพี่น้องเบิ่ง ไปพี่น้องกับบ่แม่เกี่ยวอยู่หน้าเท่านี้เด้อ หน้าป้าด่าทุกคนหน้าคือหน้าเท่านี้คือไฮเท่านี้ เดินติดกัน เล่านะ เยอะดุดทิมพี่น้องเอ้ย เยอะดุด เอ็ดหนองป่านี่แหละเยอะดุดหญ้านั่นอ้อนั่นนะเบ้า เธอ Larnoy มาเกี่ยว ไว้จะได้หญ้ามุ่งกัน ทิ้งมุ่งหรือมาเกี่ยวเอาเฮาหรือมาเกี่ยวเอาพี่น้อง เกี่ยวเมื่อไว้ไผ่มุ่งกัน เถียงหน้าเฮา กับที่ภาคตุบเฮาอยู่เฮิรนให้กะเฮามุ่งห้างไปแล้วในหญ้าอึด เฮาก็เลยเอามามุ่งอีพี่น้องเอ้ย ผู้ลิงนะเพิ่นว่าสิเชื่อมองได้ บอกได้ป่าขึ้นมาปิ้งกินบรรยากาศปู้สุดยอดพี่น้องธรรมชาติคัก หมคักที่ได้อยู่นี่นะ หมไม้เย็นงอนี่กับหมไม้อัน สังคำนี่นะ อยู่ขั้นผายขนาดนั้นนะ น้ำก็เริ่มมามาบอยู่ อยู่สิเด้อกับคักอยู่พออยู่อยู่พี่น้องนี่เฮามาฮอดแล้วพี่น้องนะหญ้าเฮาสิเกี่ยวกะ จะแม่นหญ้าค่า เฮาขอนำเจ้าของแล้วล่ะพี่น้อง เราบ่ได้จะเกี่ยวมีแต่เราสิเอารถมาแล้วก็สิเอารถเขาดูดทิ่มแต่เฮาบ่เกี่ยวเอากะทิ่มละลาเฮาก็เลยมาเกี่ยวเอามือไว้มุงเถียงหน้า มุงหันมุงนี้ บ่ดิ่งล่ะเพิ่นเสื้อโม่งพี่น้องบ่ได้มาเกี่ยวหญ้านำเฮา แม่น้อยอยู่แต่พวก
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเกี่ยวหญ้านำ Larnoy เด้อ
เกี่ยวหญ้าค่า
เกี่ยวหญ้าค่ะครบเธอได้
แบบนี้นะพี่น้องหญ้าค่ามันอยู่แบบโคกๆแบบนี้ ปนเดียวกับหญ้านี้นะ คิ้วคิ้ว
คนยุบๆอยู่นี่แหละ
หญ้านี้นะ เฮาก็จะบ่นเอาตามป่าหญ้านี่แหละฮอดพูนหญ้าเราก็หลายเติบอยู่ได้ จักสิได้พอแซ่บเลยละเกี่ยวเบิ่งนี้
พี่น้องเฮ้อขอพี่น้องเยอะรุดนะ
แบบนี้เด้อพี่น้อง ซ่อนเอา จำดิน เดี๋ยวเราก็ส้ม ส้มอันนี้ขี้ยือนี่มันออก ซื้อกะคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยแพงไผ่หนึ่งเศร้าพันเศร้าห้าพันปีนี้ไม่ทอดสามสิบแล้วไปจัก แต่ปีแล้วนี่นะเฮาด้วนนะพี่น้องฟ้าวสิมุ่งก็เลยหาเกี่ยวบ่ทันแล้วได้ซื้อเอา ไปซื้ออยู่บ้านกุสุงนะปีแล้วนี่นะยานี่นะ ปีนี้นะเฮาบ่ได้มีแนวโดนแนวมุ่งก็เลยหาเกี่ยวเอา พอน้อยกับบ่ดิ้งก็ไปเกี่ยวอยู่ด่าน ไปมาแล้วทุกคนเอ้ย ได้รถหนึ่งในยานะ หญ้าพอดีบ่งามเลยพี่น้องมันตายไปแล้วนะ มาอันนี้จ้ะ กำลังชุกไปแต่แซ่บพี่น้อง มากกระดือสมัยตะเก้านะเอาอันนี้ละเอ็ดดีดนะพี่น้อง เบิ่งสิสาให้ทุกคนเบิ่ง นะ อันนี้นกมากมากนะพี่น้องเอาไปเชื่อดีดตามดงนะตามป่านะเอามากระดือนี่เชื่อแล้วก็นกมากินแล้วก็ถือ แต่ปัจจุบันนี้นกมันบ่หลายนะมันก็เลยเชื่อที่เชื่อมันบ่ถือ คนกินก็ไปแต่แซ่บเนาะ
มันจะดี
อืม มันสุกละ ได้ปืดเอาไปนี้แล้วพี่น้องเนี่ย เริ่มบ่ายเลย อยู่ห่มไปนี้นะไม่ได้อยู่บ่ฮ้อนไปเลยถ้าอยู่เด็ดสิสิเป็นลมไปเลย โฟมเอาเกี่ยวแล้วจ้ะ ตอนนี้ก็บ่ายแล้วพี่น้องห้าจะเมื่อกินข้าวอยู่เถงอยู่ไห้พุ่นแต่จะกินเพื่อรอบมือกะ หญ้าเฮากะเกี่ยวได้ บ่หลายไปเด้อมันหกพี่น้องเอ้ย หญ้ามันบ่งามนี่เล่มเอา อันนี้กะเอามาเฮือบ่ริงมือเสื้อดีดลองเบิ่ง ได้หน่อไม้พร้อม น้าบ่าวเพื่อเอามื้อแกงมื้อแรงพี่น้องเอ้ยมื้อง่ายสิบ่ได้แกงดอก มื้อแกงสู้แม่เฒ่ากินอยู่เฮือนมื้อแรง หน่อไม้บงแหนงมัน ป้อเบิ่งพี่น้องแดดนะ บอดิ้งกับเวิร์นเวิร์นอยู่แต่น้ำผู้พี่น้องเอ้ย บอดิ้งว่าน้ำป่าน่ะหลายอยู่แต่มันบ่ทื่อ ไปแต่อยาลงอาบเนาะน้ำใสคักอะลี
โอ้มือเลย มือแล้วว่าเด็ด
บอดิ้งเสื้อโมง เชื่อทุกคนเบิ่งรู้ไหม พอแก่งเลยทุกคนแหน่งน้อยบ่ง น้ำบ่าวได้ มีมาโบบนำ มาโบบหน่อยหอมคือกันมาโบบ มาห้าวมันก็ได้เอามาปุมาห้าวมัน บอดิ้งก็โลเฮหนืดล่ะ ลงน้ำแต่เตพร้อมกันกับเฮาไปเกี่ยวหญ้าพี่น้องเอ้ย จนละน้อยมาแต่ไปเกี่ยวหญ้าแล้วบอดิ้งนะท่านนี่ขึ้นป่าก็พอได้จักโต เพิ่นเลาะขึ้นไปเบิ่งเทิงพุ่นเด้ กำลังเอาซิเมอร์เทงพี่น้องแล้วพดาเอามาสุกินอยู่แค่ภายนี่
หามาลิ
กินข้าววันนี้หิวข้าวแล้วอยู่พะว้าวกับอ้อ มาเด้อพี่น้องกินข้าวเทงน้ำกัน
อือ
นาให้กินมาสุกิน คู่หนูพี่น้องแซ่บๆ
พุก
เกี่ยวหญ้ามือแล้วก็ขี่ข้าวอยู่ดง อยู่ริมพายเนี่ย เดี๋ยวฟังพายเนาะ
อืม
คือมองปลากับถึงมันมองบ่ลิงไหลมองกับไปหยากจากนาดิด <laughs> ปลาโตแง่แง่บ่ถึงบ่เฮามอง
บ่ถึก
กินหล่นหนู
กินได้ กินเข้มจางแล้วเนี่ย
อืมจ้าง
จะพาบนเสีย
บรรยากาศดีคักพี่น้อง
มันจะป่าเนาะเนาะค่ะเผา
เบ้อเผาป่าดังไฟควันกุ้มๆเสียคักเนาะ เนี่ยคักก็มันเย็น
มันไปเกี่ยวชอบมือก็ แบบลำมอง
กินข้าวแล้วก็ไปเกี่ยวอีก
อ๋อ เหงาเรื่องของฮัดไปเรียกดูผมถือว่า
น้องลงหาจะสั้นนะ
ก็คือกันในตัวยาว จำมาเต่านี่กับโบดกับโบบ้ากินที่ได้นะหิวมาเลย บางนึงก็เสพ
เอาเบอร์มันที่ไม่ค่อย กินข้าวง่ายอยู่ป่า
สุดท้ายเราส่งน้ำหมอก็หมอนหมอ
ถ้ายังมอนไปถ้าเอาค้ำมาแล้ว เขาคนจะมากแพ้
พอน้อยไปได้มานำ
บัดมือ มือบ้านเพิ่น
ผ้าอันหลวงพี่หลวงพี่ <laughs> หลวงพ่อไปอัน ไปบ้านอันนั้นทุกคนไปบ้านดง
มือ มือบ้านเพิ่นเพิ่นจะมือพาเพิ่นมือ
มื้อนั้นแหละบ่ได้คอยอยู่เฮิรนดอกแต่ละมือกะ
อ่าเชื่อไหม
มาหันกะพาไปบุญ
โลตา
ไปบุญบ้านนั้นบ้านนี้ ขามันยาว
เจ้าไม่รู้กี่ข้าวเลยกินน้อยนึงกะ อิ่มเลยได้
เทพ
อืมมื้อพร้อมต้องให้จ่อยเลยเด่นนะ
กินข้าวง่ายย่าตอนแรกเขากำมาเกี่ยวหญ้าอีพี่น้องเลย
ตามดงเกี่ยวหญ้าจ้ะ
คนโบราณนะพี่น้องเลยเขาเอาอันนี้นะมุงเฮิดนะ เฮิดนะมุงหญ้าไปนี้ เทกหน้ากับมันคือก็มุงหญ้ามุงเฟิง สลายจะหญ้าให้เฟิงมันบ่มัน มุงเฟิงได้จะปีเดียวหญ้าได้อยู่สองปี สองปีสามปีฝนบ่ห่ำจ้ะเดี๋ยวฝนบ่ห่ำนะเบอร์ไม้บ่ร่นเชื่อกะถ้าเบอร์ไม้ร่นเชื่อมันจะเน่าไว้งาน อึดได้ทุกคนหญ้าอันนี้บ่ได้อยูมี่แต่จะบ้านละน้อย หญ้าค่า เกี่ยวเอาอยู่นี่ได้สามมัดพี่น้อง
ต้องเอาเหรอ ไม่ช่วยกันอีกนะ
ป่าหกมือเด้อพี่น้อง หญ้ามันกับป่นเปื่อยอยู่แบบนี้กันน่ะพอดีเกี่ยวเอาเนี้ย ไปหาบ่มันเป็นป่าหลายๆเด้ ฮะ อยู่กระตาแท้ หมูกับบริจกอ้อเบิ่งดูแม่กระตาวับนะมันอ้อน้ำกระตาวับมันบ่ ไปใส่ผ้าอัดปากพี่ดอกเอ้ย หญ้าบาดหน้า ใส่ผ้าอัดปากแค่นี้ เฮ้อฟดพี่น้อง บนน่ะอยู่บนปลาหกนะ ได้สี่มัด ปลาเกี่ยวน้ำปลาดิ้งก็ปลาดิ้ง งามอยู่พี่น้องงานนะ ยาวเด้อ บนปลาหกมันบนมันดีมันงามอยู่ น่ะยายอยู่บนนี้กะ แต่ว่ามันช้ำไปช้ำมาพี่น้องอุ้ยปุ้ย เจอบดิงมัด ยายอยู่นี่นะหกอันนั้น เบอร์มาให้บ้าน ส่งหอกเลยบดิง
มันมักกะลีอยู่อ่อนนี่ นี่ นี่ว่าไง
เบอร์ ไว้ ดีเลยนี่คือดีก็ดีทั้งนั้น ทางหนูก็มีได้อยู่นี่เด้อพี่น้อง
ทางไหนหกชนิดเลย
อืม
ทางหนึ่งก็กระโปง
เก่งมองๆเนาะอยู่หั่น
หก ทางไหน ไม่เห็น จัดเลย
เอาเกี่ยวได้แล้วก็สลาวสลาวนะพี่น้อง สลาวขี้เหงื่อออก กับหญ้าอันตัวที่มันตายนะ แล้วก็สลาวออก เกี่ยวหญ้านี่บ่ง่ายคือเกี่ยวข้าวพี่น้อง เกี่ยวข้าวจะพูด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  พูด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  ยังชื่อ โอ้ย คำแล้วพี่น้องฮาชิมือบันนี้ย่าเฮาได้สี่โคนห้าโคนเนาะ ได้ห้าโคน เกี่ยวมือมือวันนี้เนี่ยก็บ่ได้มืดแล้วมื้อเช้าเนี่ยก็มาสี่โมงแล้วมาพอดีเนี่ย มันหก อืมเฮาเลิกเอานะมัน กงไม้กกตอนะพี่น้องเลิกเอาน้ำปลายายุ่ง ยาดาเบ้าอยู่พุ่นนะ อันนี้ก็ยาดาเบ้า สี่ห้าโคน มือมันนี่ แหน่งหน่อไม้สักไผ่พี่น้องเอามาเก่งแรง เอามาตื้มหมอนละเบ้าหาเมื่อเว้นนี้ ตอนนี้ก็มาเถิดแล้วเนาะพี่น้องมาหอดกับพอดีค่ำมืดวันนี้เฮาสิมาแกงหน่อไม้ ไปแล้วแล้วหน่อไม้เฮากะ หน่อไม้ จักเรียบร้อย แต่มาลอกมาโบกพี่น้อง มืดเด้อเพราะว่าเฮิรนโคเฮาดอกไฟบ่ฮู้ หอมอะลีมาโบกนี่เนี่ย หอมกำมาโบกยาวเนาะ ยังบ่ได้แก่เลยพี่น้องมาโบกมันก็ยังอ่อนอยู่ หอมซอยๆ หน่อไม้เราก็ต้มไว้เหิงเติบ น่าจะจืดแล้วล่ะ น้อยๆนึงพี่น้องเอ้ยพอดีแกงส่ำนี้กะ นี่ หน่อไม้บงสดๆ ใส่ข้าวเบือพอใส่ข้าวเบือแล้วป๊าดเขียวอำทำเลยพี่น้อง หน่อไม้เฮาบ่หลายก็เลยซื้อมาโบบหลายๆมาโบบเต็มจานเลย เฮาเลาะปลาไว้แล้วมันซ้ำไปนี่พี่น้องมาโบบตอนเลาะแต่บีเสีมันก็งามจับเจอ ซื้อเบอร์ผักพร้อมพี่น้องหอมๆเลยบ่มีผักสะแงะยามนี้นะ นี่ ซื้อมาโบกหอมๆเลย มาเด้อพี่น้อง กินข้าวแลงนำกัน กินข้าวแลงกับแกงหน่อไม้มื้อนี้นะสองเธอกินข้าวยังไม่จบคลิปอยู่ <laughs> เกี่ยวหญ้าอยู่ไห้ แซ่บๆทุกคน บ่ได้กินแกงหน่อไม้เต้หึง สุดยอดเลย แกงหน่อไม้ยามแลง
สบายดีจะไม่สัตุลา
ไม่เท้าหนาวซุปอันนี้คนละน้อยซื้ออันโมกคือซุปโมก <laughs> ทำดีคำข่าวไปก้านไปเชื่อเบสอีเดียว
สบายดี
กินข้าวแลงกันพี่น้องแซ่บๆมีแกงหน่อไม้แล้วก็ส้มผักผมส้มผักกาด กินข้าวแลงแล้วแล้วก็สิไปหาอาบน้ำอาบในนอนแบบนี้นะพี่น้องเอ้ยเมยมาเมิดมือแล้วมื้อนี้สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปซ้ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเพื่อเป็นกำลังใจละหน่อยเด้อแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย